มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตามรายงานของสื่อกีฬาต่างประเทศเผยว่าโรแบร์โต คาร์ลอส อดีตแบ็กซ้ายทีมชาติบราซิล และเรอัลมาดริดวัย ห้าสิบเอ็ด ปี แยกทางกับมาริอาน่า ลุกซอน ภรรยา หลังแต่งงานกันมา สิบห้า ปีนะคะ โดยมีรายงานว่าเขาจะต้องแบ่งสินสมรสมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าราวประมาณ ห้าพันหกร้อย ล้านบาทค่ะ คาร์ลอสเองซึ่งมีลูกอย่างน้อย สิบเอ็ด คนจากผู้หญิง เจ็ด คน ปัจจุบันรับหน้าที่ด้านการตลาดและการจัดการกับเรอัลมาดริดนะคะ และเลือกย้ายไปพักที่สปอร์ตคอมเพล็กซ์ระดับ ห้า ดาวของสโมสร ซึ่งเขาเคยพักเป็นครั้งคราวก่อนหน้านี้ โดยคาดว่าจะใช้เวลาที่นี่อีกสักระยะในช่วงเวลานี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ